ตามดูกันต่อทางด้านของกรมสรรพากรนะคะได้ประกาศขยายเวลาเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีก หนึ่ง ปีนะคะนั่นก็คือไปถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการรักษาระดับการอุปโภคบริโภคในประเทศค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการประชุมนัดสุดท้ายของรัฐบาลเพื่อไทยเห็นชอบขยายระยะเวลาลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีก หนึ่ง ปี ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายปิ่นสายสุรัสวดีอธิบดีกรมสรรพากรบอกว่าเดิมนั้นมาตรการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่กรมสรรพากรเห็นความสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นและการสนับสนุนการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของเศรษฐกิจไทยจึงเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ขยายระยะเวลาการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีก หนึ่ง ปี เพื่อช่วยรักษาระดับการอุปโภคบริโภคภายในประเทศซึ่งจะส่งผลให้ภาพรวมเศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ตามเป้าหมายค่ะ